กรณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชุจะสุอุชุจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุปโลจะอาปกิจโจจะสัลลหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโปกุเลสุอนันุคิโตนะจะโกทังสมาจเรกิมจิเยนวินโยปเรอุปวัตายยุนสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญาณัญญมัญญาสตุขมิชัยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิคตมิโตเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติทินจานุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุคัมปสยยังปุนเรติ กรณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชุจะสุอุชุจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุภโลจะอาปกิจโจจะสัลลหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโปกุเลสุอนันุคิโตนะจะโกทังสมาจเรกิมจิเยนวินโยปเรอุปวัตายยุนสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสตุขมิชัยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุราเคเอวัมปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิคตมิโตเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติทินจานุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุคาปสายังปุนเรติ กรณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชุจะสุอุชุจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุภโลจะอาปกิจโจจะสัลลหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโปกุเล สุอนันุคิโตนะจะโกทังสมาจเรกิมจิเยนวินโยปเรอุปวัตายยุนสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญาณัญญมัญญาสตุขมิชัยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิคตมิโตเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติทินจานุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนะหิชาตุคัมปสายังปุณเรติ